สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาตะลุยลงดงว่านพบกับว่านตัวหนึ่งที่ เราว่า น่าจะ แทบไม่มีใครพูดถึงหรือยังไม่มีใครพูดถึงเลย เพราะตัวเราเองเราก็ ยังเพิ่งรู้จักว่านตัวนี้เมื่อเร็วๆนี้นี่เองนะคะ จากหนังสือร้อยแปดว่านมหัศจรรย์เล่มสาม คือเราได้ต้นนี้มาเนี่ย เพราะเราสะดุดตากับลายของใบเขาแล้วก็ลักษณะ กอของเขาการเกิดหัว ซึ่งมันเหมือนกับว่านน้ำเอามากๆ แต่เราก็ไม่รู้ชื่อว่าเขาชื่ออะไร นะคะ จนมาค้นในตำราว่านเล่มนี้แล้วก็เจอว่า ที่แท้เขาเป็นว่านที่ชื่อว่ากำแพงนาคนั่นเองนะคะ ก็ดีใจที่เขามีชื่อเป็นของตัวเอง <laughs> ลักษณะของว่านต้นนี้นะคะ หัวเป็นแง่งยาว ต้นจะขึ้นตามตาที่หัวเป็นแผงแผ่ ขยายคล้ายว่านน้ำ คือความเตะตาของต้นเนี่ยมากๆสำหรับเราก็คือความคล้ายว่านน้ำอะค่ะ แต่เขาไม่ต้องอยู่ในน้ำนะคะ ว่านน้ำเนี่ยยังไงก็ต้องแบบแช่น้ำ แต่อันเนี้ย เราก็ไม่ได้แช่น้ำ แต่ว่าลักษณะการแผ่ของหัวเขาอะ มันเหมือนมากจนเราติดใจจนต้องแบบขอเก็บละต้นนี้ ใบยาวแหลมพอๆกับว่านน้ำ ก็จะเหมือนกับว่านน้ำเล็กเลยนะคะ เอามาเทียบกัน อันนี้คือว่านน้ำเล็ก หรือเสน่ห์ว่านเสน่ห์จันหอมนะคะ ต้นเนี้ยดูง่าย คือเราลองเอามือลูดใบ แล้วก็ดม จะมีกลิ่นหอมติดมือ อันนี้เขาจะนิยมเอาไปใส่กระจาดเงินเพื่อให้ ค้าขายดีเงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย ก็เป็นเคล็ดลับความเชื่อของพ่อค้าแม่ขายเนาะ ก็จะเห็นว่าลักษณะของเขาอ่ะ จะเหมือนกันมาก การแผ่ของหัว ว่านน้ำเล็กว่านน้ำใหญ่การแผ่ของหัวเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าต่างกันที่ขนาดแค่นั้นเอง ลักษณะใบลักษณะหัว เหมือนกันทุกอย่างเลย และต้นเนี้ยก็เหมือนกันตามที่หนังสือเล่มนี้บรรยายไว้ เขาบอกว่า ใบเดียวกันข้างหนึ่งสีเขียวข้างหนึ่งสีขาวอมเหลือง ก็อย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็เป็นขาวที่ อมเหลืองจริงๆ คือดูในกล้องอาจจะออกขาวๆ แต่ถ้าดูด้วยตาเปล่าอ่ะ เขาจะเป็นขาวอมเหลือง เป็นเช่นนี้ทุกใบ การแผ่ขยายใบดูคล้ายดั่งพัดที่กางออก ความที่หัวเขาออกมาด้านข้างแบบนี้ค่ะ เพราะนั้นใบเขาก็จะเป็น แผ่ลักษณะแบบเดียวกันน่ะ ก็คือเหมือนกันเปรียบแหละ ต่างกันที่ด่างกับลายเขียว ด่างกับใบด่างกับใบไม่ด่าง คุณประโยชน์ของว่านนี้นะคะ เป็นว่านที่คู่กับว่านกำแพงเงิน ดูนิดหนึ่งว่านกำแพงเงิน แต่ว่าหลังเราจะเอากำแพงเงินมาให้ดูแล้วกันเนาะ ต่างกันแต่ว่าว่านกำแพงเงินใช้ทางยาได้ ส่วนว่านกำแพงนาคเป็นว่านทางเมตตามหานิยม หากจะใช้ทางเมตตาให้นำหัวมาภาวนาด้วยคาถา พุทธัง อิตถิจิตตังวาปิยะ นะมะธัมมัง จิตถิ จิตตังวา ปิยะ มะมะสังฆัง จิตถิจิตตังวา ปิยะมะมะโอมสวาหะทุกครั้ง แม้ได้คุยกับเพศตรงกันข้าม จะดลดวงจิตให้คิดถึงอยู่ตลอดเวลาจริงไหม วิธีปลูกใช้ดินร่วนปนทรายเป็นดินปลูกโดยใช้หัวฝังในกระถางที่เตรียมไว้แล้ว หากกระถางมีจานรองให้มีน้ำอยู่ในจานตลอดเวลาว่านจะงามดีแต่อย่ากลบดินให้แห้ง แต่อันเนี้ยเราปลูกแห้งเลย แต่เราว่าไม้ลักษณะแบบเนี้ยการปลูกก็คงไม่ต่างกันกับว่านน้ำ เพราะว่าเราสังเกตว่าใบเขาก็จะปลายใบค่อนข้างเหี่ยวหน่อย ก็เนี่ยนะคะ ว่านกำแพงนาค ว่านในตำราร้อยแปดว่านมหัศจรรย์เล่มสาม ซึ่งเราคิดว่าน้อยคนนะเนาะที่จะรู้จัก เรียกว่าเป็นว่านนอกกระแสตัวหนึ่งก็แล้วกัน แต่เราก็จะเก็บข้อมูลรวบรวมว่านต่างๆเอาไว้เพื่อที่จะไปใช้เป็นประโยชน์อ้างอิงสำหรับใครที่มีว่านตัวนี้หรือไปพบเจอเข้าจะได้พอทราบว่าเขาเป็นว่านอะไรนะคะ วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอจบเรื่องของว่านกำแพงนาค ว่านทางเมตตามหานิยมแต่เพียงเท่านี้ชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ